เช้าวันต่อมาเราได้เดินทางไปชุมชนที่ไกลที่สุดนั่นก็คือชุมชนบ้านห้วยเกต ระหว่างทางไปก็ต้องลุยทางดินเข้าไปลึกพอสมควรทีเดียวครับ
บ้านห้วยเกตมีประชากร 489 คน การประกอบอาชีพของประชากรส่วนใหญ่นะคะ ก็ปลูกมัน ปลูกข้าวโพด ความสุขของประชากรคือความรักสามัคคี เวลาเรามีบุญมีงานไม่ว่าเลี้ยงตะปูบ้าน อย่างเวลาคนเจ็บป่วยที่บ้าน สมมติว่าป่วยเข้าโรงพยาบาล ต้องเวียนเทียนกันไปเยี่ยม แล้วก็ให้เงินไว้ดูแลด้วย ดิฉันว่าถือว่าคือความสามัคคีแล้วช่วยเหลือชุมชน แล้วรักใคร่กลมเกลียวกันดีค่ะ
อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่นะบ้านห้วยเกตนะคะ ดินแดนอันไกลโพ้น แต่ว่าที่นี่มีธรรมชาติที่สวยงามนะคะ มีเสียงไก่ขันนกร้องมากมายค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราสองคนค่ะ ติ้งค่ะ
เพียวครับ
จะพาไปชื่นชมบ้านที่เราอยู่ค่ะเชิญพบเลยค่ะ
ตอนแรกก็คิดว่า ไม่คิดว่าจะได้ที่พักได้ดีขนาดนี้ครับก็นี่นะครับเป็นส่วนของที่เราจะนอนกันก็คือเขาจะเอาผ้ามากั้นให้นะครับ สามารถสไลด์เปิดได้
สุดยอดมาก อะไรเปิดได้ เป็นนวัตกรรมที่เยี่ยมยอดมากเลยค่ะ
นวัตกรรมครับ
อัตโนมัติมั้งครับพี่
อัตโนมือครับ
อัตโนมัติก็ได้ค่ะเดี๋ยวเราจะไปเปิดให้นะคะพี่เอาหนึ่งสองสามอย่าเลื่อนนะคะ
ผู้ชายนอนอยู่5คนครับ แต่ที่กว้างมากเลย เมื่อเทียบกับผู้หญิงนะครับ ดีครับ อากาศก็ดีแมลงก็น้อยนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปที่โซนนู้นแต่ขออนุญาตเดินผ่านทางห้องน้ำนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะมีกลุ่มหนึ่งกำลังล้างจานค่ะ อันนี้คือเนื่องจากว่าพี่คะพื้นที่เราอะต้องปรับใหม่เกือบหมดเลย เพราะว่าบ้านนี้มันเป็นบ้านร้างรกร้างมาถึงเราก็ต้องล้างบ้านขัดบ้านถูบ้านทำล้างห้องน้ำแล้วก็คือสังเกตว่าจะมีเศษแก้ว เราคิดว่าพรุ่งนี้ค่ะ เราจะวันนี้ภายในวันนี้เลยแหละ เราจะต้องพยายามเคลียร์กันให้หมดอะค่ะ แต่เราขอออกเยี่ยมชุมชนก่อนครั้งแรก เพราะว่าอยากที่จะไปพบกับชาวบ้านนะคะ ให้เขาเห็นถึงว่าเรามาถึงแล้วเราจะมาทำงานเลยเพื่อเขาอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการแยกขยะนะครับ ก็อย่างเช่นอย่างนี้ก็เราจะแบ่งเป็นชนิดต่างๆ เช่นขยะทั่วไป ขยะอันตราย ขยะเปียกเนี่ยครับ ก็เป็น จุดเริ่มต้นของการสาธารณสุขของเรานะครับ ต่อไปก็เป็นส่วนที่นอนของผู้หญิงนะครับ
ก็คือเมื่อคืนเราไม่ได้กางมุ้งเพราะว่าถ้ากางมุ้งจะยิ่งคับแคบกว่านี้ค่ะ อันนี้ก็คือเรานอนเบียดเบียดกันล็อกนึงนี่นอน3คนเลยค่ะ
และกลุ่มชุมชนบ้านห้วยเกตได้จัดการแบ่งหน้าที่ในการทำงานไว้เรียบร้อยแล้ว วันนี้น้องๆก็พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่กันแล้วครับ
ก็งานที่พวกเราจะทำกันวันนี้ก็จะมีลงสำรวจชุมชนนะคะ แล้วก็ไปดูว่า แผนที่เดินดินก็คือหมายถึงว่าแผนที่ของหมู่บ้านนี้มีแบบติดต่อกับอะไรบ้าง แล้วมีอะไรบ้างค่ะที่สำคัญในหมู่บ้านแล้วก็อาจจะเดินทักทายกับชาวบ้านอะไรเงี้ยสร้างความคุ้นเคย แล้วเราก็ตอนบ่ายที่เราวางกันไว้ก็คือเราจะมีการปรับตัวชี้วัดแล้วก็สร้างเครื่องมือแบบสอบถามที่จะใช้ในชุมชนต่อไปค่ะ
ระยะแรกที่สำคัญที่สุดเราเรียกว่าการสร้างความคุ้นเคย นักศึกษาก็จะเดินทักทายในทุกบ้านเพื่อให้รู้จักในการเดินทักทายก็จะมีการชี้แจงวัตถุประสงค์ด้วยว่ามาที่นี่มาทำอะไรผลที่ได้จะเป็นยังไงประกอบกันนั้นนักศึกษาก็จะทำสิ่งที่เราเรียกว่าการศึกษาชุมชนก็คือเก็บข้อมูลในทุกๆด้านส่วนหนึ่งก็อาจจะไปทำแผนที่ชุมชนเพื่อให้รู้ว่าหมู่บ้านนี้มีการกระจายตัวยังไงมีทรัพยากรที่สำคัญอะไรบ้างฝั่งไหนเป็นไร่มันฝั่งไหนเป็นไร่อ้อยหรือผู้นำชุมชนหรือแกนหลักที่สำคัญตั้งบ้านเรือนอยู่ที่ไหนอันนี้ก็เป็นประโยชน์ในการที่จะเชิญมาในภายหลังเพื่อที่จะเข้าร่วมในเรื่องของการพัฒนา
สวัสดีครับลุงครับ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรครับเนี่ยขอนั่งนะครับลุง
นั่งเลยนะคะ
เป็นไงบ้างครับลุงอยู่กันสองคนนะครับ
สามคนพ่อลูก
3 คนอ๋อลูกไปเรียนนะครับ
เรียนม.2
ไปเรียน
จ้ะ
ม .2 ปีนี้
ม .2 โอ้
ก็
มันแก้ว
เอา จ้ะ
ลูกใหญ่
มันแก้ว
ลูกใหญ่
ๆบอกเอาไว้ในตู้เย็น
ใส่ตู้เย็นไว้
แล้วเมื่อเช้ากินข้าวกับอะไรคะ
ไอ้นึ่งไก่ซื้อไก่มาตัววัน
ซื้อไก่มาต้ม
โอ้โห
โอ้ มีนี่นะครับเขาเรียกว่า
สะเดา
สะเดา
ไม่ใช่อะไรครับครับครับ
ใช่ไหมครับ
สะเดา
สะเดาน้ำปลาหวานใช่ไหมครับเนี่ยโอ้ยกินหวานอย่างนี้ไม่เป็นเบาหวานนะครับเนี่ยเป็นเบาหวานนะ
อันนี้ไม่ใช่นี่นะในโดนระเบิดมาเพิ่งหาย
อ๋อครับที่เห็นผู้ใหญ่บอกว่ารักษาตัวเป็นปีเลยใช่ไหมครับ
เป็นปีเป็นปี
ลุงมีโรคประจำตัวอะไรไหมครับเบาหวานความดัน
ส่วนมากจะเป็นไอ้เก็บหลัง
เจ็บหลังกล้ามเนื้อ
ครับ
ทำงาน
เก็บหลังนี่หลังหลุดสมัยก่อนไง
หลังหลุด
ครับทำงานหนักแล้วก็หลังหลุด
อ๋อยกของหนักอะไรเงี้ย
เดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นเยอะ
นี่หมอครับ
แล้วทุกวันนี้ยังยกของหนักได้อยู่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เลยอยู่เฉยๆแล้วปวดหลังไหมคะ
อยู่เฉยๆก็จะมีส่วนเหมือนกันถ้ามันพลิกผิดด้านนะ
อ๋อขึ้นอยู่กับท่าทาง
ผิดท่าผิดอะไรเนี่ย
ที่บอกว่าเดี๋ยวนี้ต้องทำงานเบาๆนี่ทำงานอะไรอะคะ
ส่วนมากจะหยิบของที่มันไม่เจ็บไม่เป็นอันตรายกับหลัง
ก็ทำไร่แบบถ้ามันหนักๆหน่อยก็จ้างเขา
ทำถ้าหนักๆตรงไหนที่จับไม่ได้แล้วก็ไม่จับ
อ๋อครับหมอ
โอ้ต้องเยี่ยมทุกบ้านเลยไหมคะ
ครับก็ลงเหมือนทำความรู้จักให้แจ้งเหมือนครับเราอยากให้รู้ว่าที่เรามาทำอะไร
ครับครับ ครับ
เราจะมาทราบเพื่อปัญหาสาเหตุที่ของคนในชุมชนที่เกิดขึ้น ว่ามีปัญหาเกี่ยวกับด้านสุขภาพในด้านใดบ้าง
ครับ
ในระหว่างที่เราดูด้านสุขภาพเราก็จะดูด้านสิ่งแวดล้อม
ครับ
ที่การอยู่ว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมเช่น พวก แหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายเป็นต้นคุณป้ามีอะไรเป็นโรคประจำตัวอะไรครับ
เป็นโรคอะไรหรือเปล่า
ไม่มีเลย
อ๋อเบาหวานความดันไม่เป็น
ไม่เจ็บไม่อะไรเลย
แข็งแรงดี
ก็ไปทำงานด้วยกันใช่
ยก
ยังไม่แรงยังไม่ดี
ไหมคะ
ยังแรงยังไม่ดี
ก็ที่เดินเข้าไปเมื่อกี้ก็คือเราก็ ให้เหมือนกับเข้าไป พูดคุยทักทายกับคุณป้าคุณลุงก่อนเนาะ
อืมไปทำความสนิทสนมก่อน
พอดีเขาเพิ่ง
การที่เราจะศึกษา
อ่า
อืม
ชุมชนเราก็ต้องทำความรู้จักกับ
ทำความรู้จักเขาก่อน
คนในชุมชนก่อนเพื่อที่
อืม
เราจะได้รู้ถึงข้อมูลในด้านต่างๆและปัญหาสิ่งที่คุณลุงกับ
อืม
คุณป้าเป็นเช่นตัวอย่างเช่นบ้านหลังนี้ที่เราเข้าไป
อืม เกือบได้กินข้าวฟรีแล้วอะ <laughs> ผิดเวลา
เกือบ <laughs> ก็เราก็จะได้ทราบถึงปัญหาต่างๆที่คุณลุงคุณป้าเป็น
แล้วพอเหมือนทราบปัญหาด้านสุขภาพปุ๊บก็จะมาถึงหน้าที่หมอก็จะซักรายละเอียดของโรคเข้าไปซักละเอียดเรื่องแบบประวัติโรคทางพันธุกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เวลาเจ็บป่วยเนี่ยใช้ยาจากที่ไหนได้ไปหาหมอหรือเปล่าหรือว่าซื้อยากินเอง
ครับ อ๋อ
มีประวัติใช้ยาสมุนไพรหรือว่ายาชุดยาลูกกลอนอะไรอย่างงี้ไหมอะค่ะก็จะถามเจาะลึกแล้วก็สอบถามด้วยว่าแต่ละคนในบ้านเนี่ยมีใครเป็นโรคอะไรบ้างค่ะ ก็จะได้ดูครอบคลุมถึงทุกคน
ถ้าเป็นโรคปุ๊บเราก็ให้คำแนะนำในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการ
อืม
อยู่กับโรคนั้นอย่างมีความสุขเหมือนคนปัจจุบันคือปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทาน
อืม อืม
ให้อยู่กับปัจจุบันได้ครับ
คุณยาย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 เป็นเบาหวานมากี่ปีแล้วคะ
เป็นเบาหวานมากี่ปีแล้ว
จักปี2 ปี 3 ปีแล้ว
2 ปี 3 ปีเองเหรอคะ
ที่อย่างนั้นนะวะ3 ปี 4 ปี
ใครจะไปจำได้
<laughs> จำไม่ได้
<laughs>
ยายกินยาอะไรอะคะยาเบาหวานอย่าง
ยาโรงพยาบาล
อ๋อแล้วยาแบบยาสมุนไพรเงี้ยคะ
ก็ไปหาหมอทุกเดือน
ยาสมุนไพรอะกินปะคะ
ฮะ
ยาสมุนไพรกินปะคะ
ยาสมุนไพรกินไหม ก็กินนั่นแหละเอามานี่ลูก
อ๋อ
เห็นนะเดี๋ยว
จัก
อยากดู
ไม่ลูก
ได้ไหมอ๋อนี่คุณลุงเอามาต้มเองเหรอคะหรือว่าเขาต้ม
ยาดอง
ไม่ใช่เขาดองเขาทำมาขายลูก
อ๋อมันเป็นยาดองเหรอคะ
เป็นยาดองบางทีก็5-6 เดือน
อุ้ย
บางทีเป็นปีๆหนึ่งไอ้พวกเขาสิน
เปิดได้ไหมอะ
ดีลูกลองกรึบดูก็ได้ไม่มีอันตราย
ไม่เอาดีกว่า
ดีขึ้นไหมกินยาตัวเนี้ย
ดี
ดีเขาเนี่ย
ดียังไงอะยาย
มีแรงดีกินเขาได้
ยาย มีแรงอ๋อ
กินเขาได้ลูก
อ๋อ
หูเราก็พูดอย่างหนึ่งก็ไปอย่างหนึ่ง
คือได้มาเยี่ยมบ้านคุณลุงอะทำให้พวกเราได้แบบความรู้เยอะมากค่ะเพราะว่าตอนแรกเราก็หวังว่าแบบมาหาคุณยายที่เขาเป็นโรคเบาหวานใช่ไหมแล้วเขาอยากจะรู้ว่าเขาทานอาหารอะไรเป็นยังไงแต่เราก็มาพบว่าเขายังทานพวกยาสมุนไพรอะไรพวกเนี้ยต่างๆมากมายร่วมด้วยอย่างเงี้ยค่ะ มีขวดยาดอง ที่เป็นยาสมุนไพรอย่างเงี้ยที่จากได้ดมมาก็รู้สึกว่า ก็กลิ่นส่วนใหญ่จะเป็นกลิ่นพวกแอลกอฮอล์พวกเงี้ยก็แรงหน่อยแต่ว่าเราอาจจะแบบไม่ได้ไปแบบหลีกเลี่ยงแบบแนะนำให้เขาอย่าไปรับทานพวกนี้อะไรเงี้ยนอกจากยาถ้าเขาทานแล้วดีเราอาจจะแนะนำแบบ ทานได้ทานนิดๆหน่อยๆอย่างนี้แล้วแต่เราต้องทานยารักษาโรคเราอะที่เป็นอยู่เป็นประจำอันนี้ก็แต่เราก็ไปลบล้างความเชื่อเขาอะไรไม่ได้นะคะ
ถ้าความเชื่อของเขาชาวบ้านเขาเชื่อในที่นี้ค่ะเราก็แบบอาจจะแนะนำเขาเพิ่มเติมแต่ถ้าเขาเชื่อเราก็แบบ ยังไม่ได้ไปแนะนำให้เขาว่าต้องปรับเปลี่ยนเลยนะหรืออะไรยังไงเราก็อาจจะไปปรึกษากลุ่มก่อนนะคะว่าเราควรจะแนะนำเขายังไงดีให้เขาแบบไม่เกลียดเราด้วยแบบมาเปลี่ยนแปลงความเชื่อเขาทำไมอะไรประมาณนี้ค่ะก็แบบเพื่อให้เขามีสุขภาพที่ดีก็แบบแนะนำให้เขาออกกำลังกายเพิ่มขึ้นหรือไม่ก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคอะค่ะ
คุณยายนะครับเดี๋ยวผมขอดูตรวจแป๊บนึงเนาะ มือตอนนี้ก็ไม่ซีดคุณยายลองมองข้างบนหน่อยนะครับมองข้างบนเนาะ
มองข้างบน
คุณยายลองมองลงล่างหน่อยนะครับ โอ้โหก็มีซีดนิดนึงครับตาเปลือกตาข้างในซีดอยู่เนาะ ก็กินยาบำรุงเลือดประจำอยู่ใช่ไหมครับ
หลังจากเข้าถึงชุมชนแล้วพวกเขาได้ทำแผนที่เดินดินโดยผู้ที่รับผิดชอบเมื่อวาดเสร็จก็จะนำมาเปรียบเทียบกับเพื่อนๆเพื่อดูความใกล้เคียง
แต่ว่าแผ่นนี้แผ่นใหญ่เนี่ยเป็นแผนที่ที่เราเพิ่งได้มาจากพี่ผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมคะ อันนี้คือเอามาจากอบต.ก็คือเราจะเห็นว่ามันเป็นแผนที่เก่าอะค่ะที่มีการบันทึกไว้เมื่อก่อนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ที่เราลงไปดูก็คือ เราอาจจะต้องมามีการเปลี่ยนแปลงการบันทึกหรือเปล่าอะค่ะ ของเราเนี่ยจะดีกว่า จะมองเห็นภาพที่ชัดเจนกว่า มองเห็นแผนที่แต่ว่ามองเห็นเป็นตัวบุคคลของบ้านแต่ละหลังอะค่ะ
และหลังจากนั้นก็รวบรวมข้อมูลขึ้นสู่แผ่นบอร์ดขนาดใหญ่ แต่ถ้ายังไม่แน่ใจเรื่องแผนที่น้องๆเขาก็มีตัวช่วยครับ
อันนี้ ทาง โรงงานเก็บน้ำใช่ไหม แล้วอันนี้มันจะเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งอยู่ติดทางแล้วมันจะมีลงมาอีกสองหลัง
เข้าไปในซอย
ตรงนี้เหรอสอง
เลยประปาไปอีกเหรอ
เข้าไปในซอย
มันจะมีบ้านหลังหนึ่งที่ว่าอยู่ติดกับ ข้างบนขึ้นมามันจะเป็นบ้านหลังหนึ่ง ติดอยู่กับอ่างเก็บ อยู่ตรงท่อประปานั้นนะอันใหญ่ๆ
เสร็จแล้วหลังจากนั้นเป็นอะไรโล่งเลยปะเป็นแบบว่า
แล้วไปมันจะมีบ้านที่ว่าเขาไม่อยู่อีกหลังหนึ่งครับ
ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหม
ครับบ้าน
ไอเนี่ยตรงนี้แล้วมันมีซอยไหมเนี่ยที่อยากรู้ตรงเนี้ย
มันมีซอยลงไป ตรงที่ว่าไอเขาทำผักนะ
นั่นแหละที่เราไม่เห็นใช่ไหม เนี่ยแสดงว่าซอยนี้แสดงว่าเนี่ยไล่ตามนี้ถูกเลยแล้วเนี่ยแล้วตรงนี้มีอีกหลังนึงไหมคะ
นักศึกษาออกไปพบเจอหรือไปศึกษาชุมชน ตอนเย็นมาเขาก็จะมาพูดคุยกันว่าแต่ละคนไปพบเห็นอะไรมาหรือตามงานที่มีการแบ่งจัดสรรปันส่วนเนี่ยเขาเก็บข้อมูลอะไรได้มาบ้างและผลเป็นยังไงก็จะมีการแลกเปลี่ยนกันในทุกๆเย็นหรือนักศึกษาบางทีมอาจจะทำในทุกๆเช้าแต่เขาจะมีสรุปกันตรงนี้รวมทั้งเขาจะต้องเขียนเป็นบันทึกสนามออกมาว่าได้พบเห็นอะไรสิ่งที่ได้เรียนรู้คืออะไรบ้างควบคู่ไปกับการรวบรวมข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์ ข้อมูลเพื่อให้ภาพของชุมชนนี้ชัดเจนยิ่งขึ้นชัดเจนเพื่อนำไปสู่อะไร นำไปสู่การ ให้รู้ตัวละครในชุมชนว่าชุมชนนี้ประกอบไปด้วยตัวละครหรือมีองค์ประกอบอะไรบ้าง เพื่อที่จะเชื้อเชิญตัวแทนจากแต่ละกลุ่ม มาเข้าสู่กระบวนการที่เราเรียกว่ากระบวนการระดมความคิดนะคะ อันนี้เขาก็จะทำด้วยความรอบคอบ อีกประเด็นหนึ่งข้อมูลที่เก็บรวบรวมมาเขาก็จะวิเคราะห์ แล้วก็เตรียมการในการแลกเปลี่ยน อาจจะทำเป็นรูปแผนภูมิหรือกราฟ เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนตอนขั้นการระดมความคิด ในการระดมความคิดนักศึกษาก็จะใช้กิจกรรมนำสู่กิจกรรมหลัก เช่น ถ้าจะให้ชุมชนฝันเขาก็จะมีกิจกรรมนำสู่การทำภาพฝัน เพื่อให้เข้าใจว่าฝันเนี่ยจำเป็นจะต้องทำเนื่องจากอะไร แล้วชุมชนก็จะได้ทำเขาก็จะใช้เทคนิคที่ไม่ใช่เทคนิคทางด้านวิทยาศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องจะเป็นเรื่องศิลปะ การจัดกลุ่ม การทำเกมหรือกิจกรรมต่างๆ ก็จะทวนสอบกระบวนการเพื่อให้ชุมชนได้ฝันถึงชุมชนของตัวเอง ให้ชุมชนกำหนดเครื่องชี้วัดของชุมชนเองร่วมกับนักศึกษา ได้สถานการณ์ทั้งหมดแล้วก็ร่วมกันจัดลำดับว่าเราจะแก้อะไรก่อนอะไรหลัง แล้วก็ดำเนินการจัดทำแผนงานโครงการร่วมกันค่ะ
คุณผู้ชมครับ เช่นเดียวกับน้องๆกลุ่มอื่นๆนะครับที่จะต้องรวบรวมข้อมูลโดยเข้าถึงชุมชนในทุกๆ ครัวเรือนนะฮะซึ่งใช้เวลากว่าเป็นอาทิตย์เลยทีเดียวครับ ตอนต่อไปกับ Dreamcatcher นะครับหลังจากที่นักศึกษาเขารวบรวมข้อมูลกันเสร็จครบถ้วนเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเขาจะใช้หลักวิชาการนะครับจัดเรียงลำดับนะครับเข้าสู่การทำงานขั้นสุดท้ายนะฮะนั่นก็คือการระดมความคิดหรือการประชาคมนั่นเองครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญที่จะระบุปัญหาสำคัญของชุมชนนั้นๆ พวกเขาจะผ่านขั้นตอนเหล่านี้ไปได้อย่างไร สามารถติดตามชมได้ในตอนหน้ากับรายการ Dreamcatcher ครับ